เมื่อผมรับจ้างเขียนโค้ดสร้างเกม Roblox ครั้งแรกจะมีคนจ้างไหม จะได้เงินเท่าไหร่ และจะได้เขียนโค้ดระบบอะไรบ้าง มาดูกันเลย ต้องเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยฝึกเขียนโค้ดสร้างเกม Roblox มานานกว่า สอง ปีละ ซึ่งผมก็เขียนโค้ดระบบต่างๆมาเยอะมาก ก็ทั้งแมป ที วี Defense Dead Cave SCP Simulator และแมปอื่นๆอีกเพียบ ผมก็เลยอยากจะลอง challenge ตัวเองดู ว่าถ้าเกิดเราลองรับจ้างเขียนโค้ดโดยได้รับโจทย์จากคนอื่นที่เป็นลูกค้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถือว่าเป็นการหาเงินค่าขนมไปด้วยเผื่อเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่จะได้มีแรงบันดาลใจในการฝึกเขียนโค้ดเนี่ยล่ะ ขั้นแรกผมก็เริ่มจากโพสต์โปรโมตตามช่องทางต่างๆ ว่าผมเนี่ยรับจ้างเขียนสคริปต์ระบบต่างๆใน Roblox แล้วนะ ซึ่งหลังจากโพสต์ไปก็มีคนติดต่อเข้ามาไวมาก ขั้นต่อมาเราก็ต้องมาคุยกับลูกค้าว่าเขาอยากได้ระบบอะไร แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้าง และหลังจากคุยงานได้ไม่นาน ผมก็ได้ลูกค้าคนแรก ซึ่งลูกค้าคนนี้เขาทำเป็น map แนวแบบจุดพักใจ ที่จะให้ผู้เล่นเข้ามานั่งพูดคุย แล้วก็hang out กัน ซึ่งลูกค้าคนนี้เขาก็จ้างผมทำสองระบบเลย ระบบแรกคือ Overhead ที่จะทำการโชว์ชื่อ แล้วก็ username บนหัวตัวละครผู้เล่นแบบนี้ ผมก็เริ่มจากทำ ยู ไอ ชื่อลอยบนหัวขึ้นมาก่อน แล้วก็มาเขียนโค้ดให้เวลาที่ผู้เล่นเข้าเกม ก็จะทำการดึงเอาชื่อเล่นและ username มาโชว์บนหัวนั่นเอง และงานที่ สอง คือทำระบบลำโพง เอาไว้ใช้ในการเปิดเพลง ซึ่งผู้เล่นทุกคนจะสามารถแย่งกันเปิดเพลงได้เพียงแค่ copy ไอ ดี เพลงมา แล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้ ซึ่งทั้งสองระบบเนี่ยผมก็ใช้เวลาในการเขียนโค้ดแล้วก็ทำทั้งหมดประมาณ สอง ชั่วโมง หลังจากทำงานแรกเสร็จก็มีลูกค้าอีกคนทักมาจ้างต่อในทันที โดยลูกค้าคนนี้เขาทำเป็นแบบแนว turn-based ที่จะเป็นการต่อสู้แบบสลับกันเป็น turn ๆตอนแรกลูกค้าเขาก็จ้างให้ผมมาทำระบบของเกมนี้ให้สมบูรณ์มากขึ้น เช่นระบบ teleport ตัวละครไปวางยังจุดที่กำหนดใน map และการโคลนตัวละครผู้เล่นให้มายืนอยู่ในทีมด้วย เพราะว่าเกมนี้ผู้เล่นจะได้ร่วมต่อสู้ไปกับทีมของตัวเองด้วยล่ะไม่เหมือนโปเกมอนที่เอาแต่ชี้นิ้วสั่งอย่างเดียว
ไปกันเลยพิกาชู battle
ถึงระบบที่ผมพูดไปมันจะดูทำง่าย แต่ผมใช้เวลานานมากประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลย เพราะว่างานนี้เนี่ยลูกค้าเขาก็มีเขียนโค้ดมาในระดับหนึ่งแล้ว และอย่างที่โปรแกรมเมอร์น่าจะรู้กันว่าการแก้โค้ดคนอื่นเนี่ยมันยากที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะ ต่อมาลูกค้าคนที่ สาม ลูกค้าคนนี้เนี่ยมาแนวใหม่เลย เพราะว่าเขาทำเป็นแบบแนว ผี ซึ่งเขาก็ได้จ้างผมทำอยู่ สอง ระบบ อย่างแรกคือมุมกล้อง First Person แบบสมจริง ที่เวลาผู้เล่นเดินกล้องมันก็จะสั่นไปมาด้วยแถมเวลาที่ก้มมองต่ำก็จะมองเห็นขาขาของตัวเองด้วย และอย่างที่ สอง คือปรับแสงของเกมนี้ให้มันมืดลง และปรับภาพกราฟิกของเกมให้มันดูสมจริงมากขึ้น โหโคตรน่ากลัว เอาจริงตอนที่ผมทำในแบบนี้ก็กลัวจะมีผีไทยเดินมาหลอกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วพอบรรยากาศมันมืดแบบนี้ สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้ก็คือระบบไฟฉาย ผมก็ได้ทำไฟฉายที่สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มีระบบหลอดไฟที่ส่องสว่างแบบสมจริงด้วย ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมีละอองฝุ่นด้วยล่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้ก็คือเสื้อสูทดำ Meow Dev ของผมเองไงล่ะ แฟนคลับชาว Meow Dev จะพลาดไม่ได้แล้วกับเสื้อสูทดำสุดเท่ที่มาพร้อมน้อง Meow Dev สองตัวคอลเลกชันใหม่ที่ขายดีที่สุดของผมเพราะเพิ่งมีอยู่แค่คอลเลกชันเดียวนะ ถึงจะเป็นชุดแรกแต่ราคาก็ถูกมากเพียงแค่เก้า Robux เท่านั้น ใส่แล้วเท่แบบนี้รออะไรล่ะ คลิกซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย แล้วหลังจากนั้นก็มีงานจากลูกค้าคนที่ สี่ เข้ามาพอดี โดยลูกค้าคนนี้เขาทำเป็นแมปแนว Tower Defense ซึ่งผมไปลองส่องมาตัวแมปกับ ยู ไอ ก็สวยใช้ได้เลยนะเนี่ย โดยลูกค้าเขาก็มาจ้างให้ผมทำระบบโหวตเริ่มเกม ให้เวลาที่ผู้เล่นเข้าแมปมาปุ๊บก็จะสามารถกดโหวตเพื่อทำการเริ่มเกมได้เผื่อบางคนที่มือถือกากจะได้เข้าเกมได้ทัน อย่างระบบนี้ผมก็ใช้เวลาทำทั้ง ยู ไอ แล้วก็เขียนโค้ดไปทั้งหมดประมาณ สอง ชั่วโมง และต่อมาลูกค้าคนที่ ห้า เขาทำเป็นแบบแนวผีเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ทำเป็นมุมมองแบบ first person ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาหนึ่งคือเวลาที่ผู้เล่นจะลากเมาส์ไปกดปุ่ม ยู ไอ ต่างๆ มันจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นการหันหน้าไปแทน ลูกค้าก็เลยมาจ้างให้ผมทำระบบกดปุ่ม Control เพื่อทำการปรับโหมดให้สามารถขยับเมาส์ได้
Nice.
โชคดีที่ผมเคยทำระบบนี้กับแมป Dead Cave ของผมเองมาแล้ว รอบนี้ก็เลยใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงเอง เพราะว่ามีการเขียนโค้ดเซตรูป cursor เมาส์เพิ่มให้ลูกค้าอีกนิดหน่อยด้วย และแล้วก็มาถึงงานสุดท้ายที่ผมจะโชว์ในคลิปนี้ละ โดยลูกค้าคนนี้เขาจะทำเป็นแบบแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็เลยจะมาจ้างผมทำหลายระบบเลย อย่างเช่นระบบจุดเกิดและ safe zone ที่ผู้เล่นจะไม่สามารถโจมตีกันได้ ผมก็ได้ทำการเขียนโค้ดระบบ safe zone ขึ้นมา ว่าถ้าผู้เล่นอยู่ในโซนที่เป็น part สีเขียวอันนี้เนี่ยจะไม่สามารถโจมตีผู้เล่นอื่นหรือโดนผู้เล่นอื่นโจมตีได้เลย จากนั้นก็เขียนสคริปต์ดาบง่ายๆ ให้ลูกค้าเอาไปใช้ทดสอบโจมตีได้ งานนี้ก็ไม่ได้ยากมาก ผมก็เลยใช้เวลาเขียนโค้ดกับทดสอบและแก้บั๊กประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็มาถึงส่วนที่คนดูน่าจะอยากรู้มากที่สุดละว่าผมรับจ้างเขียนโค้ดมา หก งานเนี่ยจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ เฉลย สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เผื่อเพื่อนๆบางคนที่อยากจะลองรับจ้างเขียนโค้ดหรือรับจ้างสร้างเกมดูบ้าง ผมก็แนะนำให้ฝึกเขียนโค้ดทำระบบต่างๆเยอะๆ แล้วก็เก็บรวบรวมผลงานเอาไว้ พอมั่นใจแล้วก็โพสต์โปรโมตตามกลุ่มเฟซหรือตาม Discord ไปเลย ส่วนใครที่เขียนโค้ดไม่เป็น และอยากจะสร้างเกมเป็นของตัวเอง ก็จ้างผมไปเขียนโค้ดระบบต่างๆได้นะ ทักมาที่ Fanpage Meow Dev ได้เลย เผื่อผมจะเอามาทำเป็นคลิปรับจ้างเขียนโค้ดตอนที่ สอง ด้วย ถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์คลิปนี้กันเยอะ เพราะฉะนั้นรออะไรล่ะ ก็กดไลค์เลยสิ ก่อนจากกันไป เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นแมป Roblox ของผมด้วย ใครชอบแนว Tower Defense ก็เล่น ที วี Defense ใครชอบแมปเกี่ยวกับ เอส ซี พี ก็ไปเล่น เอส ซี พี Simulator และใครชอบแมปแนวขี่รถไฟ ก็ไปเล่นแมป Dead Cave ซะ ยังไงก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่สมัครเป็นสมาชิกชาวเหมียวเลี้ยงแซลมอนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Meow Dev ทั้งใน Fanpage และ TikTok ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย